ครับ สวัสดีครับ อยู่กับแอปพลิเคชันใน LINE นะฮะ Singha Rewards ครับ เขาทำต่อเนื่องเลยนะ อันนี้คือ ผมเคยรีวิวติดตั้ง นะ สแกนฝา นู่นนี่นั่น เก็บสะสมแต้มแลกรางวัลนะ ทำคลิปมาหลายครั้งละ ก็เดี๋ยวดูใน คอมเมนต์หรือ description ใต้คลิปก็ได้นะ ก็วันนี้เนี่ยมันวันสุดท้ายของปี 2022 นะ บอกว่าเลือกรางวัลที่ใช่แล้วลุ้นเลย ก็คือปกติเนี่ยผมดื่มน้ำสิงห์อ่ะ ผมก็เก็บฝาแล้วผมก็สแกนมาเรื่อยๆนะ ทีนี้ พอสิงห์เขา มี แจ้งนะว่า คุณมี กี่แต้มนะที่จะหมดอายุใน 31 ธันวา 65 อะไรเงี้ยนะ ก็เลยว่า เดี๋ยวแต้มมันจะหมดอายุ นะ มันก็จะมีอย่างที่เราเห็นกันเนี่ยแหละว่า สแกนฝานู่นนี่นั่นไปใช่ไหมเนี่ยกรอกรหัสฝานะ แล้วก็มี reward น้ำสิงห์นะ รางวัลต่างๆนะที่เขาให้เลือกได้อะไรเงี้ย Lucky Draw นี่ไงเห็นไหม ใช้ point ลุ้นรางวัล วันนี้ผมก็เลยจะมาใช้ point ลุ้นรางวัลเนี่ยแหละ ผมมีอยู่ 86 point เนี่ยนะ มันก็มีลุ้นทองคำแท่ง 3 บาท ลุ้นเวสป้า นะ ลุ้นสร้อยคอทองคำ นะ อะไรอีก ลุ้นทองคำแท่ง 2 บาท ลุ้น Apple New iPad Pro รุ่น 11 นิ้ว นะ Wi-Fi Cellular 128 กิก หรูหราใช่ MacBook Air นะ มันจะประมาณเนี้ยนะ เดี๋ยวผมมาลุ้นทีละอันเลย แต้มผมมีอยู่นะ ก็อันนี้ลองลุ้นทองคำ3 บาทเนี่ยนะ กดเข้าไป เห็นไหม เขาก็จะบอกว่า นะ ใช้เนี่ยเห็นปะ ปุ่มตรงเนี้ย เดี๋ยวผมเอาปากกาเดี๋ยว เอานิ้วจิ้มจิ้มเดี๋ยวไม่เห็น นะ เนี่ย ลุ้นนะครับ เห็นชัดนะเนี่ย ลุ้นทองคำแท่ง 3 บาทมูลค่า 91,000 บาทนะ บอกว่าใช้ 7 point เนี่ย ผมมีอยู่ 86 point เนี่ยนะ เขาก็จะบอกเงื่อนไขการลุ้นนะ บอกว่า นี่เห็นไหม หมดเขตลุ้นรางวัล 31 ธันวา 65 มันคือวันนี้เนี่ยแหละครับ 31 ธันวา 65 ผมก็เลยจะมาลุ้นรางวัลที่แต้มมันหมดไปนะ ถ้าได้ก็ดีนะ เนี่ยเห็นปะ เขาก็จะบอกว่าจะลุ้นกี่สิทธิ์ นะ ผมก็เอายังไงดีล่ะ ลองดูก่อนละกันนะ ประมาณว่าถ้าใช้ลุ้น1ครั้งอ่ะมันต้องใช้7แต้มใช่ไหม อันเนี้ยก็จะบอกว่าคุณจะใช้ กี่สิทธิ์นะ ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวผมลอง1สิทธิ์ดูนะ ตอนนี้ผมมีอยู่86แต้มเห็นไหม บอกว่าแลก1ครั้งมันคือ7แต้ม point ฝาเนี่ยนะ บอกว่ามันจะใช้1สิทธิ์ เดี๋ยวผมลองดูลุ้นรางวัลเลย เนี่ย ยืนยันการใช้สิทธิ์คุณต้องการที่จะลุ้นรางวัล ผมก็ต้องการสิ ตกลง รอสักครู่เขาก็จะมีข้อความว่าขอบคุณที่ร่วม สนุกกับเรา สิงห์รีวอร์ดนะครับ ประกาศผลรางวัล 8 มกราคม 2566 ติดตามได้ที่ LINE แอดสิงห์รีวอร์ดนะครับ แล้วก็รางวัลดีมีลุ้นตลอดปีมีพอเยอะก็มีสิทธิ์เยอะ เนี่ยนะ เราก็กดเสร็จสิ้น เนี่ย แต้มผมเมื่อตะกี้เนี่ยเห็นปะ ผมมีอยู่ 86 แต้ม ผมลุ้นทองคำไป 7 แต้ม มันก็ลดแต้มผมลงมาเหลือ 79 แต้ม เมื่อกี้ผมใช้ไป1สิทธิ์ ใช่ไหม มาลุ้นอันต่อมา ผมเริ่มสนุกละตอนนี้ ลุ้นเวสป้านะครับ 7 แต้มเหมือนกัน ผมกดเข้าไป กด รอครับ คุณมี 79 แต้ม เห็นไหม เวสป้าใช้ 7 สิทธิ์ แล้วเขาก็มีรายละเอียดเวสป้านู่นนี่นั่นนะ บอกว่าใช้ นะ 7 แต้มเหมือนกัน ผมจะลุ้นอีก1สิทธิ์ ผมก็จะเสียทั้งหมด 7 point ในการลุ้น แล้วเขาก็บอกว่าคุณลุ้นเสร็จแล้ว เห็นไหม แต้มผมก็ลดไปละ เห็นปะ เมื่อกี้ผมมีเท่าไหร่อ่ะ 79 ลดไป 7 ก็เหลือ 72 เห็นไหม ผมลุ้นมันอย่างละอันเลยวันนี้ เอาให้หมดอ่ะ ลุ้นนะ สร้อยคอทองคำอ่ะ ลุ้นเข้าไป สร้อยก็เอานะครับ อันนี้เขาเขียนเป็นทองคำแท่งอะนะ ใช้ 5 point นะ 5 point ผมก็เหมือนเดิมใช้1สิทธิ์ลุ้นเข้าไป ยืนยัน กดเข้าไป เรียบร้อย ทองนะ มาลุ้นทองคำแท่ง <laughs> อันนี้ผมเหลือ 67 แต้มละ เห็นปะ ใช้ 50 เหมือนกัน ลุ้นรางวัลอีก ไม่อ่านดีเทลละ เดี๋ยวดู ว่าผมลุ้นทุกอัน <laughs> อย่างละหน่อยเนี่ยแหละ จะได้รางวัลไหม ถ้าได้นี่สุดยอดเลยนะ iPad ก็มา iPhone ก็มี อันนี้ก็ 5 point นะ จัดไป เดี๋ยวเท่าไหร่แล้วเนี่ย นะ บันเทิงมากผม อันสุดท้ายละ ลุ้น MacBook Air นะ AirPods Pro ด้วย Apple Watch Series 8 รุ่น GPS ลุ้นเข้าไป ตกลง เสร็จสิ้น นี่เป็นไง ผมลุ้นครบทุกอันแล้วตอนเนี้ย ทองแท่งเวสป้า ทอง สร้อยคอนะ ทองคำแท่ง iPad iPhone MacBook Air Apple Watch AirPods สิงห์เขาก็จัดให้มาร่วมลุ้นนะ เนี่ยทำไปทำมาผมเหลือ 52 แต้มละ ตอนต้นผมมีอยู่ 50 กว่าแต้มนะ ทีนี้ นะ แล้วถ้าใครไม่ได้มาลุ้นแต้มอะไรเงี้ย มันทำอะไรอย่างอื่นได้อีกไหม มันมี Marketplace เนี่ย เห็นปะ กดไปที่ Marketplace เนี่ย Marketplace นะครับ เขาก็จะมีสินค้าอยู่เหมือนกัน สินค้าคืออะไรเนี่ยครับ พวก ของแบบนี้ครับ มี Flash Sale ด้วย นะ เข้ามาดูนะครับ มีอะไรบ้าง ก็ออกแนวเครื่องสำอางครีมนะ ผมสนใจอะไรดี <laughs> ผมมาดูหุ่น robot ดีกว่า สมมุติว่าผมสนใจหุ่น robot โอ้ มีหูฟังด้วย บลูทูธ เยอะเหมือนกันนะ แบรนด์อาซากิ ผมก็รีวิวไปแล้วใช้ได้อยู่ กล้องก็มีนะครับ ช่วงนี้ผมสนใจ robot ละกัน นะ อาซากิ robot นะครับ เข้าไปดูซะหน่อยครับ นะ เนี่ย เขามี ตัวสินค้าอยู่ แล้วเขาก็บอกว่ามีราคาเห็นไหม robot เนี่ยบอกว่ามัน 390 บาทนะครับ แล้วบอกว่า Singha Rewards ลดเพิ่มเติม นี่เห็นปะ ลดเพิ่ม แปลว่าเราเอา point มาลดได้ ลองเข้าไปดูสิ เอา กดได้ไหมเนี่ย อ๋อ เป็นแค่ปุ่มบอกเฉยๆนะ ว่า Singha Rewards ลดเพิ่ม เหลือ 390 ลองเพิ่มลงตะกร้าดู สีดำแล้วกัน เพิ่มเข้ารถเข็น แล้วยังไงต่อ เพิ่มสินค้าสำเร็จ แล้วยังไงต่อ ไปดูที่ตะกร้าสินค้า ไปดูสิ เห็นไหม จาก 599 หรือ 390 นะ แล้วมันมีส่วนลดอะไรไหมเนี่ย ต้องใส่รหัสโปรโมชั่นนะ อันนี้ไม่มี โอเค ก็จะประมาณนี้นะ คือประมาณว่าเรามี เจ้า point แต้มเนี่ย แล้วมันก็สามารถเอา point อะมาเป็น ส่วนลดได้ นะ โอเค คลิปนี้นะครับ วันสุดท้ายของปี 2022 เลือกรางวัลที่ใช่แล้วลุ้นเลยนะครับ นี่เมื่อสักครู่ผมพาทัวร์นะ ไปทุกรางวัลละ ตอนนี้ผมเหลือ 52 แต้ม นะครับ ก็ 72 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 ถ้าผมจะใช้ให้หมดผมก็ต้องวางแผนนะ ว่าจะเอาให้มันให้ได้หมดอะไรเงี้ยนะ เนี่ย ปะ ลองอันนี้สัก2 สิทธิ์ไหม นี่ 7 2 14 เท่ากับต้องหายไป14แต้มนะครับ เรียบร้อย กดลุ้นไปอย่างนี้เลย วันสุดท้ายของปี นี่ ผมเหลือ38แต้มละ นะ เวสป้าครับ ใบขับขี่ยังไม่มีฮะของมอไซค์แต่ไปลุ้นเวสป้าครับ เอาไปเลยฮะ2สิทธิ์ลุ้นเข้าไปครับ กดให้หมดฮะ ใครมีแต้มอยู่นะครับ ถ้ามีก็จะมาลุ้นรางวัลอะไรเงี้ยนะ ผมคำนวณกัน 7 3 21ถ้าจะลุ้นอันนี้แล้วเหลือ20ใช่ไหม ผมเอาหาพวก5แต้มดีกว่า นี่5แต้มเห็นไหม ทองคำลุ้นไปละ ผมเอาที่เหลือเป็นอันนี้ดีกว่า iPad iPhone ปีหน้าว่าจะเปลี่ยนมือถือนะ ถ้าปีหน้าผมเปลี่ยนมือถือนี่คือผมได้รางวัลนะ ตอนนี้ผมยังใช้ Samsung ที่ทำแบบทำหลายคลิปแล้ว เครื่องเนี้ย 2สิทธิ์แล้วกัน ลุ้นเข้าไป ตกลง นี่ เหลือ14แต้มละ ลุ้นอะไรต่อ นี่ AirPods MacBook Apple Watch นี่ใช้อย่างละ5แต้มก็จัดไปฮะ เอาให้หมด ใช้อีก2แต้ม นี่ หลุดอีก2สิทธิ์นะเอาไป ตกลง เรียบร้อย นะ เหลือ4แต้มแล้ว จาก80กว่าแต้มของผมนะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละ คลิปนี้นะ ผมก็มาใช้ นะ แต้มใน Singha Rewards ของผมให้มันหมดนะ เผื่อลุ้นโชค ปีหน้าได้โชคจากสิงห์อะไรเงี้ย ถ้าผมได้นะ ผมจะมาทำคลิป อีกรอบเลย ลุ้นสิงห์เนี่ย วันนี้ก็เข้า2ปีแล้วนะ ตั้งแต่ทำอะไรเกี่ยวกับน้ำสิงห์ที่มัน เขาเรียกอะไรอ่ะ ฝาแรกฝาชิงโชคเนี่ย สิงห์รีวอร์ดนะ โอเค คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะฮะ เผื่อใครมีแต้มนะครับ ที่สิงห์รีวอร์ดนะ ก็เอามา แลกแต้มกันเผื่อปีใหม่มีโชคนะ ก็คลิปนี้ ลาไปก่อนนะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะ ขอให้ ปีหน้านะครับ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงร่ำรวยเงินทอง <laughs> นะ อวยพรเป็นทุกคลิปเลยฮะ ช่วงนี้ปีใหม่นะครับ ชอบคลิปนี้นะ ติดตามไว้ฮะ วันนี้ลาไปก่อนนะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะ สวัสดีครับผม